ไปดูกันต่อเป็นเรื่องใหญ่ของวันนี้เลยนะคะนั่นก็คือเหตุการณ์ไฟป่าที่ลุกลามอย่างหนักเลยค่ะไฟไหม้ป่าที่นครนายก
ครับ
ไหม้ภูเขาไปเนี่ยหลายคนบอกโอ้โหมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 28 ที่ผ่านมาแล้วนะมันก็มาต่อเนื่องจนถึงวันนี้มาดูความคืบหน้าการสถานการณ์ไฟป่าบริเวณเขาชะพลูและเขาแหลมนะคะพื้นที่หมู่ 11-13 ตำบลเขาพระจังหวัดนครนายกค่ะดูภาพไปพร้อมกันนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาหลายคนเห็นแล้วบอกว่าสะเทือนใจจริงๆสลดใจจริงๆนะคะเพลิงไหม้เนี่ยมันลุกลามเป็นบริเวณกว้างจริงๆเนี่ยตั้งแต่ เย็นๆของวันที่ 28 ทีนี้ช่วงค่ำวานนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้มีการตรวจสอบข้อมูลต่างๆนะคะแล้วก็ดูว่าเอ๊ะจุดที่มันเกิดเหตุเนี่ยมันกินพื้นที่บริเวณกว้างขนาดไหนแล้วล่าสุดเนี่ยมีการใช้อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนะคะผู้สื่อข่าวก็นำโดรนเนี่ยขึ้นบินสำรวจร่องรอยความเสียหายค่ะก็พบว่ามีความเสียหายอยู่ประมาณสัก700ไร่และเช้าวันนี้เปลวไฟมันปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วลามไปติดจุดเขานางดำคาดว่าจะกระจายไปที่เขาวังรีซึ่งทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ส่งเฮลิคอปเตอร์บรรเทาสาธารณภัย
ครับ
KA-32 1 ลำจากลพบุรีส่วนทางกองทัพบกค่ะก็ส่งเฮลิคอปเตอร์ MI-17 2 ลำมาร่วมภารกิจดับไฟป่าด้วยนะคะ
ครับ ส่วนทางด้านของรักษาราชการอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับคุณอรรถพลเจริญชันษาท่านก็บอกว่านอกจากจะเป็นเขาสูงชันแล้วนะครับยังพบไฟลุกลามไปทั้งภูเขาจึงต้องใช้การสกัดทางอ้อม ทั้งทำแนวกันไฟรอบพื้นที่ใช้เฮลิคอปเตอร์โปรยน้ำโดยเขาแหลมนะครับไม่เคยเกิดไฟไหม้มานาน5ปีแล้วทำให้เชื้อเพลิงเนี่ยสะสมเอาไว้เยอะ จึงเกิดไฟลุกลามได้ง่ายแต่คาดว่าอีก 2-3 วันสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับคุณผู้ชมทางด้านของผอ.กองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับคุณสมควร ต้นจานท่านก็บอกว่า ปัญหาไฟป่าที่นครนายกเนี่ยจะทำให้พื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์รวมถึงปราจีนบุรีเนี่ยน่าเป็นห่วงเรื่องของปัญหาฝุ่น PM 2.5 และถ้าภายใน 3-4 วันนี้ยังดับไฟป่าไม่ได้นะครับพื้นที่กทมและปริมณฑลอาจจะโดนหางเลขไปด้วย
ค่ะ
เพราะวันที่ 6 วันที่ 7 เมษายนนี้จะมีลมหนาวจากจีนลงมาอีกระลอกนะครับบวกกับลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดซึ่งอาจจะพัดเอาฝุ่นควันเนี่ยเข้ามากทมได้นะฮะอันนี้ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ผอ.สมควรบอกแบบนั้นนะคะซึ่งทางด้านผู้ว่านครนายกก็บอกว่าหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยตอนนี้กำลังเร่งแก้ไขสถานการณ์ประเมินสถานการณ์เนี่ยคาดว่าสามารถควบคุมได้ไม่เกิน3ไม่เกิน5วันแต่จะพยายามทำให้ได้ภายใน3วันนอกเหนือจากนั้นอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะคะระดมเครื่องบินทำฝนดับไฟป่าเขาชะพูแล้วก็เขาแหลมแล้วนะคะท่านอธิบดีก็ส่งมีคำสั่งไปเรียบร้อยแล้วว่าต้องเร่งแก้ไขโดยเร็วที่สุดนะคะ
ครับ ครับ
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของฝุ่น PM 5 ว่าต้องระวังแน่นอนไม่พูดไม่ได้คือสถานการณ์ฝุ่นที่จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชม
ครับผม ฮะ
ยังน่าเป็นห่วงเพราะว่าพบว่าคุณภาพอากาศเนี่ยแย่ติดอันดับโลกมาแบบต่อเนื่องถึงขั้นนายแพทย์รังสฤษดิ์ กาญจนวนิชหรือว่าหมอหม่องอาจารย์แพทย์โรคหัวใจภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โพสต์ภาพค่ะใบประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติที่ทำขึ้นมาเองคุณหมอระบุข้อความบางช่วงบอกว่าขออาศัยอำนาจประชาชนผู้มีสิทธิพื้นฐานในการหายใจขอประกาศให้พื้นที่เชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงเป็นพื้นที่ประสบภัยเพราะเราไม่อาจพึ่งพากลไกรัฐในการบรรเทาปัญหาได้พร้อมทิ้งท้ายนะคะบอกว่าประชาชนเต็มขั้นเสียภาษีครบถ้วน
ครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งฮะเลขาธิการอาเซียนนะครับดร.เกากิมฮวนท่านก็เข้าเยี่ยมคารวะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับโดยหนึ่งในประเด็นที่มีการหารือกันเป็นเรื่องสถานการณ์หมอกควันข้ามแดนครับซึ่งท่านเลขาธิการอาเซียนท่านยืนยันว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากและพร้อมสนับสนุนให้เกิดความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็วนะครับ
ค่ะ